ทุกคนคะ วันนี้เราพามาทำบวบเหลี่ยมผัดไข่กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยจ้า สิ่งแรกนะคะ เราก็จะใช้ตัวกระทะที่ไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะ ตัวนี้เราก็เตรียมตัวกระเทียมแล้วก็พริกสดนะคะ ผัดให้พอหอมนะคะ แล้วก็เติมไข่ลงไปนะคะ จะเป็นไข่ไก่หรือไข่เป็ดตามใจชอบได้เลยค่ะ วันนี้เราจะใช้ทั้งหมด 2 ฟองนะคะ ไข่เป็ด 1 แล้วก็ไข่ไก่ 1 นะคะ เราจะผัดไข่ให้พอสุกนะคะ พอไข่พอสุกแล้วเราก็จะเตรียมเครื่องปรุงไว้นะคะ เครื่องปรุงสิ่งแรกที่เราจะเตรียมก็คือตัวซีอิ๊วนะคะ เป็นซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ตัวน้ำมันหอยนะคะ ทีนี้ผัดไข่พอสุกแล้วเราก็เติมในส่วนของซีอิ๊วขาวลงไปนะคะทุกคน ไม่ต้องเติมเยอะนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ตัวผัดของเรามีรสชาติเค็มเกินไปนะคะ พอผัดไข่ให้สุกแล้วเราก็ใส่บวบเหลี่ยมลงไปนะคะ บวบเหลี่ยมตัวนี้เราจะปอกเปลือกหรือไม่ปอกเปลือกก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมในส่วนของน้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยเราก็ใส่ไปไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะทุกคน พอใส่น้ำมันหอยเสร็จแล้ว ผัดบวบให้พอสุกนะคะ แล้วเราก็จะเติมตัวหล่อฮังก๊วยลงไปนะคะ ตัวนี้จะมีรสหวานนะคะ ทานแล้วไม่อ้วนเพื่อสุขภาพนะคะ ท่านไหนที่เป็นเบาหวานก็ทานได้นะคะทุกคน ต่อไปเราผัดไปประมาณ 5 นาทีนะคะ เราก็จะเติมในส่วนของน้ำนะคะ เพื่อช่วยให้บวบมีความสุกที่เร็วขึ้นนะคะ ผัดต่อไปประมาณ 5 นาทีนะคะ ตอนนี้บวบก็จะได้ที่แล้วนะคะทุกคน พอบวบได้ที่พอสุกแล้ว เตรียมตัวตักข้าวสวยรอได้เลยจ้ะ พร้อมรับประทานนะคะ ตอนนี้ใกล้จะสุกพอดีแล้วจ้ะ โอเค เป็นอันว่าใช้ได้แล้วนะคะ ให้สุกประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องสุกมากนะคะ ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ ต้องการให้เราทำอาหารเมนูอะไร กดคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยจ้า บ๊ายบายค่ะ